สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในช่องทาง YouTube ช่องนี้นะคุณผู้ชมนะครับพี่เจมส์นะครับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับร้านจริงส่งจริงไม่จกตาคุณผู้ชมนะครับวันนี้พี่เจมส์นะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะใครมองหารถสามสิบสองแรงอยู่นะครับไปใช้งานในไร่ไปใช้งานในสวนนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะครับสวยๆงามๆเส้นสายเดิมๆคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาไปชมรถตัวรถนะคุณผู้ชมนะอ่าเริ่มจากด้านหน้านะคุณผู้ชมนะครับปากใบดันสีเดิมนะครับชุดคานสีเดิมคุณผู้ชมล้อยางก็สวยๆนะแมทกับเขานะคุณผู้ชมนะเนี่ยดูเส้นสายรถนะคุณผู้ชม สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะคันนี้สวยนะครับสวยพิ้งนะครับอย่างกับนางสาวไทยนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะมาดูซีลกันนะครับซีลก็ยังเป็นซีลเดิมนะคุณผู้ชมนะการส่งการส่งเดิมนะครับล้อยางก็สวยๆคุณผู้ชมนะครับยางหน้ายางหลัง match กันนะคุณผู้ชมนะ คลัตช์เดิมเกียร์เดิมคุณผู้ชมนะครับมาดูฝั่งคนขับกันนะมือสองคุณผู้ชมก็โอเคนะสวยๆพี่เจมว่าสวยนะแบบนี้สวยคุณผู้ชมเบาะเบิกก็ยังสมบูรณ์นะคุณผู้ชมอ่ามาดูยางหลังกันนะครับยางหลังก็โอ้โอเคนะคุณผู้ชมสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะคุณผู้ชมนะอ่าอ่ากระทงกระทะนะคุณผู้ชมโอ้นะครับไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมสวยต้องบอกคันนี้เป็นมือสองที่สวยมากนะครับนะคันนี้ปีปีหกห้านะครับสามร้อยชั่วโมงนะครับมาชมชุดท้ายกันคุณผู้ชมนะครับชุดท้ายสวยๆนะคุณผู้ชมนะรอยมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดฝาเฝอเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่าข้างซ้ายข้างขวาเขาก็ยังเดิมหมดนะคุณผู้ชมนะสวยๆนะครับ พี ดี โอ เนี่ย วิจิมาชม พี ดี โอ พี ดี โอ ยังไม่ได้ใช้งานนะคุณผู้ชมนะเนี่ยไปแค่ฝุ่นเฉยๆคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมสวยๆนะครับกล่องเครื่องมือ มีอย่างสมบูรณ์นะคุณผู้ชมมาดูยางหลังฝั่งนี้กันอ่ะ โอเคนะคุณผู้ชมนะสีสันสวยๆคุณผู้ชมนะยางหลังดอกยางเต็มขอบกระทะสวยนะครับเดิมๆนะคุณผู้ชมนะมาดูฝั่งนี้กันคุณผู้ชมนะ มาดูยางหน้ากันคุณผู้ชมยางหน้าโอเคนะคุณผู้ชมนะนะครับสีเสมอกันสี่ล้อนะครับรอยมาร์กต่างๆนะครับโรงงานก็ยังอยู่ครบคุณผู้ชมนะครับเส้นสายสวยๆท่อปงท่อแป๊บนะคุณผู้ชมนะอ่าคันนี้ปีหกห้า สามสิบสองแรงนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบสี่จังหวะคันนี้นะครับซื้อได้นะครับไม่ต้องขอเงินเมียคุณผู้ชมคันนี้นะ จักบาทไอ้เจมส์นะครับจักบาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบดันนะครับกับผานพวนห้านะครับใบดันกับผานพวนห้านะคุณผู้ชมนะครับย้ำอีกครั้ง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปีหกห้า สามร้อยชั่วโมงนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเบอร์โทรพี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้แล้วทุกคนนะครับสำหรับคนลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับสามารถก็จับจองออนไลน์ได้เลยคุณผู้ชมนะครับมีรถจริงๆนะครับมีหน้าร้านชัดเจนนะครับเห็นคนขายชัดเจนคุณผู้ชมนะครับฝากคันนี้ด้วยนะครับสามสิบสองแรงนะครับจะมีครั้งเบอร์โทรพี่เจมส์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งขอบคุณมากครับ